วิตามินสลายฝ้าค่ะแม่ใช้ทุกคืนก่อนนอนนะ คนที่เป็นฝ้าหนาฝ้าทุกชนิดกระทุกชนิดที่ว่าออกยากๆ ใช้ก่อนนอนทุกคืนค่ะ ตัวนี้ ใช้เลยแม่ ตุ่มจะให้ดูเนื้อ ทาไปเลยนะคะ นี่ทาไปเลยค่ะ เนื้อแบบฉ่ำๆเงาเงาๆวาวๆแม่ดู นี่เลย นี่เลยโบกไปเลยค่ะ นี่หน้าเงามาก ตื่นมาหน้าฟูมากค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากลูกค้าติดน้องมากๆเลยนะ ฝ้ากระจางไวจริง ๆ ค่ะ เป็นครีมหน้าเด้งที่แบบใช้ดีสุดๆกันไปเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เพราะว่าจะกลายเป็นหน้าลอย เพราะว่าหน้าก็คือจะขาวเด้งอมชมพูมาก หน้าจะเงามากตื่นมาคือหน้าฟูมากแม่นี่เลย วิตามินสลายฝ้ากระตัวนี้ครีมหน้าเด้งคนที่ไม่เป็นฝ้าก็สามารถใช้น้องได้ หน้าตุ่มคือเด้งคือเงามากค่ะแม่ หน้าเงาสุดๆเลยนะ หน้าคือขาวมาก และที่สำคัญตอนนี้คือสุขภาพผิวคือดีมาก แล้วก็รูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนขึ้น สิวไม่มีฝ้าไม่มี รอยด่างดำไม่มี กระไม่มีตอนนี้หน้าเรียบเนียนมาก ชอบหน้าตัวเองที่สุดเลยค่ะ นี่เลย night cream ก่อนนอนใช้คู่กันกับโสมไข่มุกวันนี้ตุ๋มไม่ได้เอาโสมไข่มุกมาด้วยเพราะว่าโสมหมดนะคะโสมอยู่โกดังไม่ได้ไปเปิดโกดังเลยลืม ก็เลยใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ คืนนี้ปกติจะใช้คู่กันหน้าคือเด้งมาก ตื่นมาหน้าฟูมาก วิตามินสลายฝ้ากระคนไม่เป็นฝ้าก็สามารถใช้ได้หน้าเด้งไวสุดๆค่ะแม่ตัวนี้หน้าฉ่ำมาก